สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถรุ่นเก่าแต่ว่าทนมากๆเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan xciter นะคะ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาปี ศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ สีทำให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ สีสวยใสมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ คันนี้จะเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ อดทนแล้วก็ถึกทนทานมากๆเลยนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางแม็กซิสนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ติดบันไดขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายให้ด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้จะมีกระเป๋าเก็บยางอะไหล่ให้พร้อมเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไม่แพงนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Nissan xciter เครื่อง สามพัน รถสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ภายในเป็นสีเบจนะคะ แต่งกับสีลายไม้นะคะ ภายในนี่เบาะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะใช้งานได้ปกติเลย และที่สำคัญนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ มีแอร์หลังนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ ทางเราติดให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ Nissan xciter เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาปี ศูนย์สอง คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เครื่องอึดถึกแล้วก็ทนมากๆเลยนะคะ ภายในใหม่กริบเลยนะคะ ราคานะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาสดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทมนะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์แอดของรถบ้านสมชายนะคะ เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามห้าเจ็ด นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามห้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดศูนย์สามสามห้าหนึ่ง นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดศูนย์สามสามห้าหนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ